สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเนอีซูซุนะคะ หรือว่าอารยาอีซูซุเซลขายรถอีซูซุนะคะ วันนี้เนก็จะพามาชมรถคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว CAB4 หนึ่งจุดเก้า DDI L DA ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะแต่งเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะจะแต่งแม็กยางนะคะ แม็กก็จะเป็นของเวลส์นะคะ ส่วนยางจะเป็นยางซูแม็กนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ชุดแต่งนะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ หน้าหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ติดด้านข้างด้วยแนวสปอร์ตเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแต่งแม็กแล้วก็แต่งรถแนวสปอร์ตนะคะ รับรองชอบคันนี้แน่นอน ส่วนด้านตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีเขียน S Sporty นะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ หล่อๆไปเลย ค่ะสำหรับ ใครที่อยากได้แต่งแบบนี้นะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ ค่ะสำหรับนะคะใครที่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้แล้วก็แต่งแม็กยางชุดแต่ง SPORTY แบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นที่เนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม แปด เก้า เจ็ด เก้า นะคะ ชื่อเนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย